เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ
ประชาชนนั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน <laughs> ซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับ ฟ้าและก็ใบไม้สีทอง มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ ประชาชนในบ้านนี้เมืองนี้ก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
หนึ่งในสมุดที่ดีที่สุดของประเทศไทย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ที่นี่ยังเป็นพื้นฐาน
การสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพ
การสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพ หลายคนอาจอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเกิดที่ไหน ผมต้องบอกว่าผมก็เกิดที่จังหวัดเนี้ย จังหวัดนี้คือจังหวัด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
นะ แต่ผมไปเกิด ตรงที่มันมีปลาสลิด คืออ่าอำเภอบางบ่อตำบลบางบ่อ
บางบ่อ
นะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆนะครับที่เราได้มีโอกาสเข้ามาที่วิสาหกิจชุมชน
บาติกเฮาส์
บา บาติกเฮาส์ เทศบาล
ตำบลสำโรงเหนือ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการครับ
อ่า ครับจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดที่เป็นหัวเมืองปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ก็ มาเจอกับสิ่งดีๆที่ทาง อาจารย์สุขสันต์นะครับ ได้มาส่งเสริมแล้วก็เพิ่มเติมให้กับวิสาหกิจชุมชน สิ่งที่อาจารย์มาเติมให้กับ พี่น้องที่ทำ เรื่องผ้าอยู่เนี่ย นะครับมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับ มหาลัยได้รับ งบประมาณในโครงการ ยู ทู ที for บี ซี จี นะครับเราก็เลยมามองว่าที่เทศบาลตำบลสำโรงเหนือเนี่ยเหลือวิสาหกิจชุมชนอยู่เพียงแห่งเดียว
อ๋อ
ก็คือวิสาหกิจชุมชนบาติกเฮาส์ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะทำย้อมผ้าบาติกนะครับเราต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
ครับครับ
และต้องการส่งเสริมการตลาดเนี่ยไประดับอินเตอร์เราก็เลยสนับสนุนเรื่องการทำ Eco print นะซึ่งได้รับความนิยมของต่างประเทศอย่างมาก
อืม
โดยเลือกจุดเด่นก็คือใบไม้สีทองซึ่งเป็นใบไม้หนึ่งเดียวในโลกมีในประเทศไทยเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มาสร้างลายผลิตภัณฑ์เนี่ยบนผืนผ้าครับ
อืม อืม อาจารย์พยายามจะสร้างความต่างนะครับให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าไอ้ความหลากหลายมันมีอยู่ทั่วไปความต่างก็คือไปเอาไม้ ชายแดนใต้ที่นราธิวาสแถวๆนั้นนะครับ มาให้พี่น้องเขาได้ทำ Eco print
ถูกต้องครับ
แล้วก็ยุคนี้มันเป็นยุคที่เรากลับเข้าไปหาธรรมชาติ
ครับ
ต่างชาติก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่เราเหลือน้อย มีน้อยเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นน่ะนะมาให้เขา
ถูกต้องเลยครับ
วันนี้เขาได้มาทำเขาได้มาต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้ว อาจารย์มาพบเจอว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ เราตั้งใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราอยากให้เป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียม นะครับโดยขายอยู่ใน ดิวตี้ฟรีทั่วโลกถ้าเป็นไปได้นะครับนั้นจุดเริ่มต้นเลยต้องสร้างนวัตกรรม
อ่า
นวัตกรรมที่เราสร้างก็คือใบไม้สีทองเนี่ยเป็นใบไม้ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเป็นหนึ่งเดียวในโลก
อืม
นะครับแต่เป็นใบไม้ที่ยากต่อการถ่ายทอดสี
ครับ
นะครับเราก็ต้องใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้เกิดการถ่ายทอดสีนะแล้วเราก็เลือกสินค้าก็คือเลือกผ้าไหม
ครับ
นะครับเอามาถ่ายทอดบนผ้าไหมซึ่งก็มีความยากอยู่แล้วในระดับหนึ่งซึ่งถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับระดับหนึ่งเราก็ต้องการทำตัวนี้สู่ตลาดโลกนะครับเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
เนาะ
ครับ
คือ คือเราไม่ได้มุ่งมองว่าเฉพาะคนไทยหรือชุมชนท้องถิ่นเพราะเม็ดเงินมันอาจจะน้อย แต่เรามองว่าถ้าสิ่งนี้มันขจรกระจายไปใน ซีกโลกใดซีกโลกหนึ่งได้มันจะเกิดผลประโยชน์อย่างมหาศาล
ถูกต้องครับถูกต้องครับเรามีของดีอยู่เยอะนะครับใน
นะ อ่า
โอ ท็อป นะครับเราอยากจะ
อ่า
สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ทำสินค้า โอ ท็อป อย่าหยุดคิด
อืม
นะสร้างพยายามสร้างนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์มันมีโอกาสอยู่เสมอนะครับถ้าเราตั้งใจทำ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็พยายามเดินตลาดให้เขาด้วย เพราะว่าเรื่องฝีมือเนี่ย ชาวบ้าน คนไทยเราเนี่ยมันมีฝีมืออยู่แล้ว แต่ว่าช่องทางตลาดอ่าเนี่ยอาจารย์ก็เดินตลาดให้ด้วย
การตลาด นะ เราช่วยผลักดันให้ครับเราเปิดช่องทางให้ครับ
เนาะ อ่า
ครับ
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
อ่า
ครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็น่าจะมีโอกาสทำได้สำเร็จนะครับถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
ถ้า อ่า ครับ
นะครับไม่น่ามีปัญหา
ครับ ครับผม ก็ เอ่อประเทศจีนนะครับ สมัยก่อนมีเป็นคอมมิวนิสต์ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ แต่เป็นทุนนิยมไปละ แล้วก็มีภาษาเขาเคยรุกเข้ามาได้บ้านเราบอกว่า หากท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แล้วตอนนี้ ไอ้ไม้สีทองอ่ะ มันก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะ
ใบมันก็ใหญ่อยู่แล้วครับ
<laughs> สี เมื่อไรก็ตามสีทองมันผ่องอำไพนะครับพี่น้องที่ทำโอท็อปเกี่ยวกับผ้านะหรือมีไม้สีทองเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็น่าจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินได้
ถูกต้องเลยครับ
อาจารย์ก็หวังอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เออ ทีนี้ เอ่องบที่อาจารย์ขอหลวงมาเนี่ย มันเป็นงบอะไรแล้วก็เอามาส่งเสริมพี่น้องอะ
ครับเพราะเอิญมหาลัยเนี่ยนะฮะเราได้งับได้รับงบส่วนกลางนะงบกลางนะครับที่เหลืออยู่นะของปลายปีนะครับทางสปวหรือสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาและนวัตกรรมก็ได้เอางบเนี่ยนะส่งมาให้กับกระจายให้กับมหาลัยทั่วประเทศ
ครับ
นะเพื่อที่จะทำการต่อยอดกับตัวผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเอางบตรงนี้นะซึ่งมีน้อยมากจากจำกัดเนี่ยนะครับมาสนับสนุนนะชุมชนวิสาหกิจชุมชนบาติกเฮาส์เพื่อให้สร้าง
อืม
ตัวผลิตภัณฑ์ที่แปลกไม่เหมือนใคร แล้วเราสามารถทำการตลาดในเมืองนอกได้
เนาะ
ครับ
อ่า เพราะนั้นณปัจจุบันนี้นะครับมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งผลิตบุคลากรแล้วก็มีองค์ความรู้มีวิชา ต่างๆเนี่ยไม่ได้เอา วางไว้บนหิ้งอีกต่อไป
ใช่ครับ
นะ
ครับ
หรือว่าต้องขึ้นไปอยู่สูงๆจากหิ้ง ลงมาสู่ดินเลย
ครับ
มามาสู่ พื้นฐานที่คนต้องเอาพัฒนา ต่อยอดกัน
ใช่ครับตัวชี้วัดมันก็คือความสำเร็จของด้านการตลาด
อืม
นะปัญหาของอุตสาหกรรมโอท็อปเนี่ยก็คือเรื่องการตลาด
ครับครับ
นะซึ่งการตลาดเนี่ยมันแคบ
อืม
นะทำอย่างไรให้ตลาดของเราเนี่ยมันกว้าง
นั่น
และผมก็เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นโลกของดิจิทัล นะครับนั้นเราถ้าเกิดเราสามารถส่ง Product ตัวนี้เนี่ยไปสู่ระดับตลาดโลกได้มันก็มีโอกาสเกิดได้เพราะที่เมืองนอกเขาก็ทำอยู่แล้ว นะครับราคาหนึ่งก็ค่อนข้างจะแพงนะครับแต่เขายังทำการตลาดได้ขณะที่เรามีของดีอยู่ในประเทศของเราเนี่ยเราต้องส่งเสริมการตลาดตรงนี้
อืม
นะครับแล้วเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ครับ
อ่า ก็มาสู่ ท่านประธานวิสาหกิจ ชุมชน วิสาหกิจชุมชน ผ้าบาติก ผ้าบาติกเฮาส์
มาติดครับ
บาติกเขาค่ะ
อ่า
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนบาติกเฮาส์ แล้วก็อำเภอเมือง
ค่ะ
ตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลสำโรงเหนือ
ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมือง
อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ ก็ด้วยความเจริญของเมืองนะครับ วิสาหกิจชุมชนที่นี่เหลือแห่งเดียว ใช่ไหมฮะที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องอนุรักษ์ไว้ให้ดีแล้วก็พี่เขามีฝีไม้ลายมือเกี่ยวกับเรื่องผ้าเพราะคลุกคลีเรื่องนี้มาแล้วเพราะนั้นพอได้รับโจทย์มาเนี่ยนะฮะเอาไม้สีทอง ใบไม้สีทองมาเนี่ย ทำได้เลย อย่างนั้นไหมฮะ
ก็ทำได้ระดับหนึ่งค่ะ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องฝึกนะคะเพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่าใบไม้สีทองจริงๆแล้วเขาไม่ให้สี
อ่า อืม
แต่ถ้าเราเลือกใบที่มันอ่อนพอจะมีสีบ้างค่ะ
อืม
แต่ถ้าใบที่มันเริ่มแก่นิดนึงเนี่ยมันจะไม่ให้สีเลย
อ่า
เราก็อาจจะต้องเอาใบไปย้อม หรือก็ต้องมาเพ้นทับอีกทีหนึ่งทีหลังอะค่ะ
ครับ พวกพวกวัตถุดิบที่ต้องสั่งใบไม้จากชายแดนใต้มาเนี่ยนะ มันจะยุ่งยากบ้างไหมฮะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่ายุ่งยากไหม มีอาจารย์สุขสันต์
อืมอืมอืมจะช่วยอยู่
ตอนนี้นะคะสนับสนุนอยู่ก็ไม่ยุ่งยากอะค่ะ
อืม ครับแต่พี่ก็ มีความคิดอะไรต่างๆของพี่นะพี่ปริญญา ในการที่จะมิกรวมเข้ากับจุดนั้นจุดนี้ไอ้ใบไหนดีใบนู้นใบอะไรนะแต่มีไม้สีทองเป็นเกณฑ์อยู่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่ทำหลากหลายเลยเนี่ยผมเห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออแล้ว ผลตอบรับเป็นไงครับ
เอ่ออย่างใบไม้สีทองเนี่ยยังไม่ได้ออกสู่ตลาดนะคะ เพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยคือตั้งใจว่าจะลงแบบดิวตี้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ เราก็เลยแบบกะว่าปูพรมทีเดียวค่ะส่วนใบอื่นๆเนี่ยเราก็ลองการตลาดมาแล้ว
อืม
ผลตอบรับดีค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบอีโคชอบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็น เหมือนว่าเป็น handmade ที่ค่อนข้างจะพรีเมียม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าก็แล้วดูแล้วอนาคตน่าจะดี
ก็น่าจะไปอีกไกลนะคะ
อ่า
ค่ะ เพราะว่าแนวรักโลกอะค่ะ
อ่า
กระแสท่าทางจะไปไกล
เนาะ
ค่ะ
ก็ การทำ Eco print มันก็ไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไร
ใช่ค่ะ ฝึกกันได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ทุกคนทุกคนทำได้
ใช่ค่ะ
อ่า เราถามถึง ตลาดเครื่องนุ่งห่ม ผ้าต่างๆทั่วไปนะณวันนี้มันโอเคอยู่ไหมฮะมันมันมันไปได้
ไปได้ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับย้อมสีธรรมชาติ
อืม
งานฝีมือ
ครับ
เราต้องจับระดับระดับของตลาดอีกตลาดหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่าเนาะ
ค่ะ
เพราะในในสายตาของพี่เขาก็มุมมองอย่างนี้มีอะไรจะเป็นข้อ เสนอแนะอีกไหมครับในฐานะที่เป็นคนทำอืม
ได้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยงาน
อ่า
Eco print เนี่ยเป็นงานที่ทำไม่ยาก
อืม
หลายคนอยากทำแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม
ยินดีให้ความรู้นะคะ
อืม
ค่ะ ทุกขั้นตอนค่ะ
นะ
สามารถประกอบอาชีพได้เลยค่ะ
นั่นเห็นบอกว่าอาจารย์เนี่ย หมายถึงว่าตัวนี้ก็เป็นอาจารย์เป็นครูสอนแล้วล่ะเนาะ มีการอบรมที่ไหนอย่างไรเขาก็จะเชิญ คุณปฏิญญาไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยววันที่
เออ
ยี่สิบ นี้ก็จะมีที่ของพัฒนาพัฒนาชุมชนของจังหวัดนะคะ
อืม
อันกลุ่มนั้นก็คือ ยี่สิบ คน แล้วก็จะมีพระสมุทรเจดีย์น่าจะเดือนถัดไปอีกกลุ่มนั้น แปดสิบ คน
อืม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยให้คนมีรายได้ช่วยให้คนมีงานทำ เป็นสิ่งที่ประเสริฐเนาะก็
ค่ะยินดีค่ะ
นี่แหละ คือต่อต่อยอดต่อยอดงานต่อยอดชีวิต ต่อยอดความเป็นอยู่แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ มันรื่นไหลไม่ว่าระดับล่างระดับกลางหรือบนก็ตามแต่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าและอย่างหนึ่งผ้ามันก็เป็นอะไรที่เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ ที่เราต้องใช้กันนะนะ อืม เอ่อคืออาจารย์อาจารย์สุขสันต์ท่านก็บอกว่า บางอย่างที่มันทำยาก เราก็มาเป็นผ้าพันคอซะโดยเพิ่มมูลค่าราคามันขึ้นมา ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า เนาะเห็นไหมฮะนะ
อันนี้คือลวดลายของใบไม้สีทองอะค่ะ
อ่าตัวไหนตัวกลาง
หมดเลยค่ะ
โอเลย
ค่ะ อย่างอันนี้ค่ะ พอที่จะให้สีบ้าง
อ่า
ค่ะ บางอันไม่ให้สีเราก็ปริ้นลงไปเพิ่มเติม
อ่าอ่า
ค่ะ
เนาะคือคือคือคนมีหัวเนี่ยมันก็ทำอะไรได้ไปหมดใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีหัวเพราะมันไม่ให้สีก็เฮ้ยไม่นะเด็กรู้สึกรู้สึกอ่ารู้จักที่จะ ใช่ไหมเพ้นเติมเข้าไปอีก
ค่ะ
เออ เออก็ก็ก็เลยสวยต่อยอดไปเลยเนาะ
ต่อยอดครับต่อยอด
เออ อันของถึงอันนี้ไม่ให้สีแต่มันก็สวยอยู่แล้ว แต่พอเรามาเพ้นเติมแต่งเข้าไปอีกเนาะ เอาลองเอาออกจากคอมาถือดูสิครับเอออ่าเอาเอาฟางช่วยถือ ลากมาเนาะอืม อ่ะอาจารย์นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็น ผ้าไหมนะฮะเป็นไม้สีเอ่อไม้สีทองทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบไม้สีทอง
สีทองอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อืมเห็นไหมครับก็มีความสวยของมันอืม นี่ก็อย่างที่พูดแล้วครับ เราจะรอว่า ถ้าฟ้าสีทองผ่องอำไพ เราจะรอให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน <laughs> อาจารย์จะพูดอะไรไหมฮะ
จุดเด่นของมันนะครับใบไม้สีทองเนี่ยถือว่าเป็นไม้หนึ่งเดียวในโลก
อ่า ครับ อืม
คำว่าหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยแสดงว่าที่ประเทศอื่นมันไม่มี
นะ
อ่ามันมีในประเทศไทยเราเราเราต้องเอาจุดเด่นเหล่านี้ครับมาสร้างเป็นวัตถุดิบ
อืม
หรือว่ามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วมันทำให้เราไร้คู่แข่ง
อืม
มันจะทำให้เราสามารถตีตลาดโลกได้
อืม
นะครับมันถ้าเกิดเราไม่หยุดที่จะคิดนะไม่หยุดที่พัฒนาผมเชื่อว่าตลาดเหล่านี้ยังคงไปได้ไกลและแนวโน้มก็คือคนของในประเทศยุโรปในอเมริกาเนี่ยนะครับเขานิยมอะไรที่เป็นการรักธรรมชาติ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนครับ
อ่านะท่านก็เป็นอาจารย์ที่นอกจากจะสร้างงานแล้วก็หาตลาดควบคู่ไปด้วยใช่ไหมมีมุมมอง
ใช่ครับ
เอ่อเพราะท่านก็เป็นนักวิชาการนะนะฮะ
ครับ
อ่าอ่า เอาลองขมวดมาให้ผมถือทีครับอืม อันนี้ได้อันนี้ผมสมมุติว่าผมเอาไปโพกหัวก็ได้เนาะ
ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> ก็ก็สวยไปอีกแบบเป็นผ้าไหมไทยผ้าไหมไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็มี มีมีลายต้นมีลายออกไหมฮะลาย
อะไรยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เลยฮะอาจารย์จับเลยฮะ อืม
ครับท่านต้องเปิดข้างบน
อ่า ที่นี่ที่นี่จะมีคนมอญใช่ไหมสมุทรปราการ
น้องน้องไปไหน
มอญจะอยู่ฝั่งพระประแดงอะค่ะ
พระประแดงอะเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอำเภอเมืองค่ะ
อืมนี่ครับ
ถ้าท่านพวกนี้ก็จะเหมือนพม่าเลยนะครับ
คือ <laughs> เพราะที่นี่มีมอญ
ไม่ออกครับ
<laughs> มันมาเออ ใส่นี่ก็สวยใช่ไหมครับอืม อ่า ลองดู
มีผืนใหม่ด้วยนะคะ
อืม เนาะ
สวยครับมันดูมีราคา
อ่าอ่า อ่า
ครับมันดูมีราคาแล้วความแตกต่างเนี่ยมันสร้างเอกลักษณ์ของตัวผลิตภัณฑ์
อ่า อ่า อืมเนาะ
ถ้าเราไปใช้พวกใบเมเปิลนะครับของที่อเมริกาที่แคนาดามีหมด
อ่า อืม
นะครับมันเราต้องหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย
อืม
นะแล้วคนอื่นเนี่ยลอกเลียนแบบเราไม่ได้ครับเนี่ยคือหัวใจในการคิดนะครับ
เนาะ เราต้องหาของที่มันมีน้อยและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเรา อืม อันนี้ตากอีกนานไหมครับนี่
ตากไว้สามวันค่ะ
แต่กลางคืนต้องเก็บ
ใช่ค่ะ ตากในที่ร่มนะคะ
อ่าอ่า
อันนี้ผ่านขบวนการนึ่งแล้วก็ต้องมาตากค่ะ
อืม
เพราะเพราะถ้าถ้าเราไม่เก็บจะมีคนมาช่วยเก็บ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เออแต่อันนี้อันนี้อาจจะ ก็ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อบาง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะจะเป็นผ้าพันคอ เมื่อกี้จะเป็นผ้าตัดเสื้อ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ลวดลายจะหลากหลายค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม โอ้ต่างในที่ร่มสามวัน
ใช่ค่ะ ให้สีมันยึดติดให้ดีนะคะ
อืมแต่ถ้าผืนใหญ่เป็นผ้าตัดเสื้อละ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นผ้าอะไรนะครับ
เอ่อ อันนี้จะเป็น cotton lawn น่ะค่ะ เนื้อเขาจะมี texture ในเนื้อนะคะ
อืมโอ้เนื้อมันหยาบเนาะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับเป็นเสื้อคลุม
แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อ๋อเหรอ
คนจะชอบเนื้อนี้นะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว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 ใส่มันไม่ไปสีเสือกับเนื้อเจ็บ
ไม่อะค่ะเวลาที่แบบว่าโดนน้ำแล้ว
เหรอ
ปรับผ้านุ่มแล้วมันก็จะนุ่มอะค่ะ
อืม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 ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรได้
ได้ค่ะ ได้เลย
อ๋อ แล้ว
เวลาแห้งแล้วเราก็มาแกะอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่าแล้วกลิ่นเกินไอ้พวกนี้ไม่ออก เวลาใส่เวลาใส่
กลิ่น อ๋อ กลิ่นน่ะมันจะออกไปแล้ว ก็จะเหลือแต่กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วค่ะ <chuckles>
อ๋อหมดไปแล้ว อ๋อ เออเออ
อันนี้ล่าสุดค่ะ
อ๋อนี่สวยนะครับ
เออ อืม ผ้าดีมีอยู่ทั่วไทยแต่นี่อีกหนึ่งในอยู่ที่สมุทรปราการ เป็นผ้า Eco print ที่เขาทำมานานพี่น้องจากสุขสำราญเมื่อมาใช้ผ้า Eco print กันนะ อ้าวตาดา ตาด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 า ดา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  ผ้ามีอยู่ทั่วไปแต่ท่านอยากจะใช้ผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ต้องมาที่วิสาหกิจชุมชน
บาติกเฮาส์
บาติกเฮาส์
นะ
ตำบลสำโรงเหนือ
ครับ
จังหวัดสมุทรปราการ
นี่ <laughs> สรุปว่าผ้าที่นี่มีทั้ง
เอกลักษณ์และอัตลักษณ์
เอกลักษณ์
นี่ และเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเราใช้ใบไม้สีทองหนึ่งเดียวในโลก
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง